สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ169หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
พี่คะตอนนี้มีอุบัติเหตุรถชนกันค่ะ
ขอทราบ จุดสำคัญที่สังเกตเห็นได้ชัดหรือว่าแลนด์มาร์คที่สำคัญหน่อยได้ไหมคะ
ตรง ในมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะตรงสามแยกหน้าคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
ค่ะมีผู้บาดเจ็บกี่รายคะ
น่าจะประมาณ10รายได้นะคะ
ค่ะ มีสิ่งแวดล้อมอย่างอื่นที่เป็นอันตรายอีกไหมคะ อย่างเช่นมีไฟลุกไหม้หรือว่าชนเสาไฟฟ้ามีไหมคะ
ไม่มีค่ะแต่ว่ามีคนติดอยู่ในรถด้วยค่ะ
ขอโอเคค่ะ เดี๋ยวจะรีบประสานทีมช่วยเหลือด่วนค่ะ ขอบคุณที่แจ้งค่ะ
ค่ะรีบมาเลยนะคะ
ตืด
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ได้รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุหมู่นะคะ เป็นรถยนต์ชนกับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ บริเวณคณะมนุษย์สามแยกคณะมนุษยศาสตร์ฝั่งสนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ คาดว่ามีผู้บาดเจ็บประมาณ10รายค่ะ ขอทีมเข้าช่วยเหลือด่วนตอนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ รับทราบค่ะ ขอบคุณที่แจ้งนะคะ ตืด ตืด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้รับแจ้งเหตุว่าขณะนี้นะคะ มีอุบัติเหตุหมู่นะคะ เป็นรถจักรยานยนต์นะคะ ชนกับรถกระบะค่ะ ที่สนาม กีฬานะคะ ข้างคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ คาดว่ามีผู้บาดเจ็บทั้งหมด 10 รายค่ะ ขออนุญาตเปิดแผนอุบัติเหตุหมู่ด้วยค่ะ
รับทราบค่ะ เปิดแผนปฏิบัติการได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้ม
ประกาศประกาศ ขณะนี้นะคะได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุหมู่นะคะ เป็นรถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะนะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะฝั่งคณะมนุษยศาสตร์นะคะ ข้างสนามกีฬานะคะ คาดว่ามีผู้บาดเจ็บทั้งหมด 10 รายนะคะ เดี๋ยวให้ทีมที่1นะคะออกปฏิบัติการได้เลยนะคะ ซึ่งจะประกอบด้วย commander นะคะ ซึ่งเป็นเราเองนะคะ แล้วก็มีลูซองแล้วก็ทีอาร์ตไปพร้อมกันนะคะ ส่วนทีมที่2นะคะ เตรียม standby ได้เลยค่ะ
รับทราบค่ะ
สวัสดีค่ะ ทีมช่วยเหลือจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี พร้อมปฏิบัติงานแล้วค่ะ
ครับผมกั้นเขตจราจรให้นะครับ ปฏิบัติงานได้เลยครับ
โอเคค่ะ น้องปฏิบัติการได้เลย
รับทราบค่ะ
ขออนุญาตรายงานค่ะว2เปลี่ยน ขณะนี้ว22เบื้องต้นตรวจสอบแล้วพบเป็นเหตุรถยนต์ชนกับมอไซค์ทำการดับเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีควันไฟไม่มีน้ำมันไหลรั่ว ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปิดกั้นจราจรไว้ที่ประตู2ค่ะ เบื้องต้นนะคะ ผู้ได้รับบาดเจ็บ10 รายค่ะ ขอทีมกู้ชีพและทีม advance เพิ่มเติมค่ะ เปลี่ยน
รับทราบค่ะ ทีม2พร้อมปฏิบัติงาน เปลี่ยน
สวัสดีค่ะ ทีมช่วยเหลือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ มีใครที่สามารถเดินได้หรือรู้สึกตัวดีให้เดินออกมาเลยค่ะ ให้เดินออกมาที่จุดสีเขียวตอนนี้เลยค่ะ โซนสีเขียวจะอยู่ที่ตรงโดนตรงนู้นนะคะ
โอ้ยรถก็ชวนเลยไม่รู้ โอ้ย ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมว่างงานแล้วมีใครมาช่วยคนหนึ่งโอ้ย
คุณได้ยินไหมคุณได้ยินไหม คุณได้ยินไหม
ครับ
ไม่ต้องขยับหน้านะคะ
ครับ
ในคนในรถมีใครที่รู้สึกตัวไหมคะ
ผมครับ
คนข้างๆรู้สึกตัวไหมคะสะกิดหน่อยค่ะ
ลูก ไม่รู้สึกตัวครับ
ไม่รู้สึกตัวนะคะ Commander คะตอนนี้นะคะจากสถานการณ์นะคะมีผู้บาดเจ็บสีแดง2รายค่ะมีผู้บาดเจ็บสีเหลือง2รายค่ะสีเขียว1รายค่ะแล้วก็สีดำอีก5รายค่ะแล้วก็มีผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ในรถอีก2รายค่ะสีแดง1รายค่ะแล้วก็สีเหลือง1รายค่ะสีแดงก็คือเป็นเด็กวัยประมาณวัยเรียนค่ะติดอยู่ในรถ
รับทราบค่ะ สวัสดีค่ะ ทีม2พร้อมปฏิบัติงานแล้วค่ะ
รับทราบค่ะ ปฏิบัติงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวทีม2นะคะ เตรียม Rapid Action นะคะ มีผู้บาดเจ็บอยู่ในรถทั้งหมด2รายนะคะ เป็นผู้ป่วยวัยเด็กนะคะ อายุ 6 ปีนะคะ ที่อาจเลเวลเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็คนขับนะคะ เป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ ที่อาจเลเวลเป็นสีเหลืองค่ะ
รับทราบค่ะ มองตรงมาด้านหน้านะคะ ทำการถอดกุญแจปิดเครื่องยนต์และดึงเบรกมือเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอย้ายตำแหน่งไปยังหน้าเสาบีค่ะ
ได้ค่ะ
เตรียมหมุนผู้ป่วยนะคะ1 2 3หมุน1 2 3หมุน
อ๋อได้แล้ว
ขอบอร์ดรองด้วยค่ะ เตรียมเคลื่อนผู้ป่วยลงบอร์ดนะคะ1 2 3เอ็น1 2 3เอ็น1 2 3เอ็น เตรียมเคลื่อนผู้ป่วยขึ้นค่ะ1 2 3เคลื่อน1 2 3เคลื่อน อีกครั้งค่ะ1 2 3เคลื่อน Packing ค่ะ1 2 3ยก1 2 3เคลื่อน1 2 3วาง เตรียม packing ผู้ป่วยค่ะ เตรียมเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยัง warm zone ค่ะ1 2 3ยก1 2 3ยืน1 2 3เดิน
คนไข้ไม่รู้สึกตัว
น้องคะ น้องได้ยินไหมคะ น้องพูดได้ไหม จากการประเมินใน VPU นะคะ คนไข้ไม่รู้สึกตัวค่ะ ไม่ตอบสนองต่อเสียงและการเจ็บปวดนะคะ ประเมินS i c o n e นะคะ ไม่มี active bleeding นะคะ ตอนนี้ airway clear นะคะ B ไม่หายใจค่ะ ตอนนี้C นะคะ ความชีพจรเบาเร็วค่ะ เดี๋ยวเตรียมช่วยหายใจผู้ป่วยนะคะ แล้วก็เตรียม loading ผู้ป่วยทันทีค่ะ ตอนนี้ผู้ป่วยไม่หายใจ เดี๋ยวจะทำการ ventilate ผู้ป่วยด้วย bag valve mask นะคะ ขอทีม ACLS ช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยค่ะ เดี๋ยวจะทำการใส่ tube นะคะ
ทำการใส่ทิวให้ผู้ป่วยนะคะ ใส่ทิวให้ผู้ป่วยเรียบร้อยค่ะ
เตรียม packing loading ผู้ป่วยได้เลยค่ะ
Packing พร้อม loading พร้อมนะคะ เตรียม loading ผู้ป่วยได้เลยค่ะ
ได้แล้วลายอยู่เลย สวัสดีค่ะ รายงานเคส refer ค่ะ เป็นเคสเด็กนะคะ เพศชายค่ะ อายุ 6 ปีค่ะ ได้รับอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ผู้บาดเจ็บเนี่ยนั่งอยู่ด้านหน้าฝั่งซ้ายของคนขับนะคะ ไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัยค่ะ ตรวจสอบผู้ป่วยเบื้องต้นนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยหมดสตินะคะ ไม่หายใจค่ะ แต่ว่ามีชีพจรค่ะ ทำการช่วยเหลือเบื้องต้นไปโดยการให้bag valve mask นะคะ แล้วก็ใส่ endotracheal tube นะคะ ตอนนี้ทำการช่วยหายใจผ่าน endotracheal tube อยู่นะคะ อาการปัจจุบันนะคะ ผู้ป่วยตอนนี้ยัง unconscious อยู่นะคะ Glasgow Coma Score เนี่ยอยู่ที่ E1 VT M1 นะคะ แล้วก็ตอนนี้มอนิเตอร์เป็น EKG นะคะ EKG เนี่ยมันเป็น normal rhythm นะคะ Vital sign ตอนนี้ BP 90 60 ค่ะ pulse rate 130 per min นะคะ แล้วก็ออกซิเจน sat ตอนนี้อยู่ที่ 97%ค่ะ ตอนนี้กำลังนำส่งผู้ป่วยนะคะ ไปยังโรงพยาบาลสุราษฎร์ค่ะแล้วก็ตอนนี้ผู้ป่วยเนี่ย on เป็นสารน้ำ 0.9% normal saline นะคะ rate 200 cc per hour ค่ะ กำลังนำส่งนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปจะทำการช่วยเหลือเคสผู้ป่วยตกจากท้ายรถกระบะนะคะผู้ป่วยที่อาจเป็นสีแดงค่ะ ผู้ป่วยนอนพลิกคว่ำอยู่นะคะ เดี๋ยวจะทำ manual inline นะคะ ผู้ป่วยคะรู้สึกตัวไหมคะ พูดได้ไหมคะ
อืม
ผู้ป่วย semi conscious ค่ะ ขอทีมช่วยเหลือค่ะ
โอ๊ย
ค่ะ ผู้ป่วยเคสนี้นะคะ response to verbal and pain ค่ะ เดี๋ยวจะทำการพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยนะคะ พร้อมนะคะ 1 2 3 พลิก 1 2 3 พลิก
ประเมิน X A B C D นะคะ No X c ค่ะ A นะคะ ผู้ป่วยไม่มีเสียงหายใจคลืดคลาดค่ะ B นะคะ ผู้ป่วยมี chest movement ค่ะ C นะคะ จับเพาที่ radial artery ได้ค่ะ D นะคะGlasgow Coma Score ของผู้ป่วยนะคะ E 1 V 2 M 4ค่ะ
ค่ะจากการประเมิน DCAP BTLS นะคะ พบ deformity left leg ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเตรียมใส่ hard collar และ left long splint ได้เลยค่ะ
เรลาพันก่อน
สอด
เอาเรลาพันมา
มันปรับ
อืม
ทำการ packing แล้วก็ loading ผู้ป่วยนะคะ ขอบอร์ดค่ะ เตรียมพลิกผู้ป่วยค่ะ
ออกขาจุด ไม่ได้จับปลายขา
ค่ะหนึ่งสองสามพลิก
สอง
หนึ่งสามสอด หนึ่งสองสามวาง
วางราบเลย
วางเลย
ยังไม่ได้เข้าไปข้างใน
หนึ่งสองสามยก หนึ่งสองสามยก
Packing ผู้ป่วยค่ะ
ค่ะ packing
นั่นอะไรไม่รู้ว่า เอาอันนี้ไป เป็นค่ะ อันนี้ที่แบบ
ค่ะเตรียม loading ผู้ป่วยค่ะ หนึ่งสองสามยก หนึ่งสองสามเดิน
ค่ะต่อไปนะคะจะทำการช่วยเคสคนขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ triage level สีเหลืองนะคะ จากการประเมินนะคะเคสนี้มี exsanguinate right femur นะคะ เดี๋ยวขอทีมนะคะช่วยทำการ stop bleed and long leg splint นะคะ เดี๋ยวดิฉันนะคะ จะทำการremove helmet นะคะ แล้วก็support C spine นะคะ
เดี๋ยววินช่วยใส่
ทุกคนเข้าประจำตำแหน่งเตรียมพลิกผู้บาดเจ็บนะคะ
เดี๋ยวคนไข้เอามือไว้ตรงหน้าท้องนะคะ
1 2 3พลิก 1 2 3 วาง เคลื่อนย้ายผู้ป่วยขึ้น 45 องศานะคะ 1 2 3 เคลื่อน อีกนิดนึงนะคะ 1 2 3 เคลื่อน โอเคค่ะ ทำการ packing ผู้ป่วยค่ะ
มันต่ำไปไหม
มันต่ำไปไหมอ่ะ
สอดใหม่
เอาสอดใหม่ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรายงานสรุปสถานการณ์นะคะ เป็นเหตุ 40 รถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะนะคะ ที่คณะมนุษยศาสตร์นะคะ ข้างสนามกีฬานะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งมีผู้ประสบเหตุทั้งหมด 10 รายนะคะ แบ่งเป็นสีแดง 2 ราย สีเหลือง 2 ราย และสีเขียว 1 รายค่ะ และมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 5 รายนะคะ ตอนนี้นะคะได้ทำการ ส่งผู้ประสบเหตุทั้งหมดนะคะ ไปยังโรงพยาบาลสุราษฎร์แล้วค่ะ และได้ทำการเคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตทั้งหมด 5 รายนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ